สวัสดีค่ะกลับมาพบกับแอนเจนะและก็ทีมงาน PlayUlti กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แอนเจนะจะพาเพื่อนๆไปรู้จักเกมออนไลน์ที่น่าสนใจกัน ตอนนี้มีเกมออนไลน์อยู่เกมหนึ่งค่ะ ที่มีกระแสมาแรงมากๆในขณะนี้ เป็นเกมออนไลน์แนวอินดี้มากๆนะเพราะว่านักพัฒนาเกมเนี่ยมีเพียงแค่ ห้า คนเท่านั้น แถมยอดขายตอนนี้ทะลุไปถึง สอง ล้านชุดเป็นที่เรียบร้อยกันแล้ว แล้วคำวิจารณ์ก็ออกมาในเชิงบวกมากๆกันด้วย กับเกมที่มีชื่อว่า Valheim นะคะผลงานจากทีมผู้พัฒนา Iron Gate นะคะที่เราจะได้ไปผจญภัยในดินแดนของชาวไวกิ้ง แล้วก็ ปกรณัมนอสนะคะตัวเกมจะน่าสนใจแค่ไหนไปติดตามกันเลยค่ะ หลายๆ คนก็คงจะรู้จักชาวไวกิ้ง และก็เรื่องราวของปกรณัมนอสนะคะจากเกมอื่นมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นทั้งเกม God of War Assassin's Creed Valhalla นะคะในรูปแบบเกมแนวแอคชั่นมาบ้างแล้ว แต่สำหรับเกม Valheim นะคะเป็นเกมแนว Action Survival ที่คุณจะได้สวมบทบาทเป็นนักรบชาวไวกิ้ง ในการออกสำรวจโลกนะคะที่เรียกว่า Valheim อันยิ่งใหญ่ เป็นรูปแบบเกมแนว Open World นะคะโดยมีจุดมุ่งหมายของเกมก็คือสำรวจดินแดน Valheim ปักหลักถิ่นฐานของตนเอง ด้วยการสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆนะคะรวมไปถึงการเผชิญหน้ากับเหล่ามอนสเตอร์สุดแฟนตาซีมากมาย แม้ว่าตัวเกมจะมีความเป็น Action Survival แต่ก็มีลูกเล่นของเกมแนว Sandbox นะคะที่จะให้คุณได้สร้างสรรค์สิ่งก่อสร้างต่างๆ ในรูปแบบของคุณได้อย่างอิสระอีกด้วยค่ะ ผลงานสุดยิ่งใหญ่อลังการที่ดูเหมือนจะเป็นเกมที่ใช้รายละเอียดเยอะอย่างนี้นะคะ เชื่อหรือไม่นะคะว่าเกมนี้ถูกสร้างโดยนักพัฒนาเกมเพียงแค่ ห้า คนเท่านั้น ภายใต้ชื่อที่มีชื่อว่า Iron Gate นะคะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยมีคอนเซปต์ที่จะให้เราออกไปผจญภัยในโลกกว้าง แบบเกม อาร์ พี จี ระดับตำนาน สอง เกมด้วยกัน อย่าง The Legend of Zelda และ The Elder Scrolls Skyrim นะคะที่เคยทำเอาไว้ สอง เกมนี้ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจสำคัญทำให้เกม Valheim เกิดขึ้นมานั่นเอง หลังจากที่ตัวเกมวางจำหน่ายไปได้สักระยะหนึ่ง ตอนนี้ยอดขายนะคะสูงสุดทะลุมากกว่า สาม ล้านชุดเป็นที่เรียบร้อยกันแล้ว แล้วก็มียอดผู้เล่นรวมๆกันเนี่ยเกือบ สี่แสน คน ซึ่งถือว่าสูงมากๆสำหรับเกมแนวอินดี้ในรูปแบบนี้ค่ะ ระบบเกม Valheim นะคะเบื้องต้นผู้เล่นสามารถที่จะเลือกตกแต่งตัวละคร ตั้งแต่เริ่มต้นเกมว่าจะเป็นชายหรือหญิง แล้วอยากจะมีหน้าตาในรูปแบบไหน หลังจากนั้นตัวเกมจะพาคุณเข้าสู่โลกของ Valheim โดยเป้าหมายหลักของเราก็คือการสำรวจดินแดนอันกว้างใหญ่ไพศาลด้วยการเดินเท้า หรือจะเป็นล่องเรือผจญภัย พร้อมกับหาทางเอาตัวรอด ด้วยการหาอาหาร สร้างอาวุธ อุปกรณ์ และก็ถิ่นฐานของตัวเองนะคะรวมไปถึงการเผชิญหน้ากับบอสต่างๆ ภายในฉากค่ะลักษณะของ gameplay นะคะจะเรียกว่าถ้าใครที่เคยเล่นเกม The Legend of Zelda หรือ Dark Souls Series มาก่อนเนี่ยก็จะคุ้นเคยกับระบบนี้เป็นอย่างดีนะคะ นอกจากนี้ตัวเกม Valheim เนี่ยยังมีโหมดออนไลน์ Multiplayer ที่สามารถเล่นในรูปแบบ Co-op เนี่ยได้สูงสุดถึง สิบ คนนะคะ เรียกว่าสามารถชวนเพื่อนๆในก๊วนเนี่ยมาช่วยกันสร้างชุมชน ร่วมมือกันปราบบอสให้สำเร็จทำให้การเล่นเกมของคุณนั้นจะไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไปค่ะ จุดเด่นสำคัญของเกม Valheim นั่นคือตัวเกมใช้ทรัพยากรในการเล่นน้อยมากๆนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องมีคอมแรงก็สามารถเล่นเกมนี้กันได้ โดย ซี พี ยู ขั้นต่ำที่เขาแนะนำก็คือ Dual Core นะคะ แรม สี่ จิก การ์ดจอเนี่ยเป็น จี ที เอ็กซ์ ห้าร้อย Series ขึ้นไปก็สามารถเล่นเกมนี้กันได้แล้ว ดังนั้นใครที่มีสเปคขั้นต่ำขั้นกลางขั้นสูง สามารถเล่นเกมนี้ได้หมดเลย แม้ว่าตอนนี้ตัวเกม Valheim จะได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะคะจากผู้เล่นที่เข้าไปเล่นเป็นจำนวนมากในตอนนี้ แต่ปัญหาหลักก็มีทั้งเรื่องบั๊กแล้วก็ข้อผิดพลาดบางประการ ซึ่งทาง Iron Gate ได้ออกมาชี้แจงเอาไว้แล้วว่า จะพยายามอัปเดตแล้วก็แก้ไขบั๊กต่างๆ พร้อมจะเพิ่มสิ่งใหม่ๆเข้ามา อาทิเช่น ระบบนิเวศใหม่ บอสใหม่นะคะ ไอเทมใหม่ๆเพิ่มเข้ามาในอนาคต ซึ่งตอนนี้ตัวเกม Valheim เป็นเกมที่เปิดทดสอบแล้วก็วางจำหน่ายในช่วงของ Early Access อยู่ ดังนั้นทีมผู้พัฒนาเกมสามารถที่จะแก้ไขตัวเกมให้สมบูรณ์ก่อนที่จะวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในอนาคตค่ะ ตอนนี้ตัวเกม Valheim นะคะวางจำหน่ายบนแพลตฟอร์ม พี ซี นะคะบน Steam สนนราคาอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้น ขอบอกไว้ก่อนว่าตัวเกมมีสเกลที่ใหญ่ขนาดนี้ แถมกระแสของผู้เล่นที่จำนวนมากๆแบบนี้เนี่ย ราคาตัวเกมแค่ สองร้อยแปดสิบเก้า บาทถือว่าคุ้มมากๆ ลองแนะนำค่ะ อาจจะพิสูจน์มาแล้วว่าเกมเขาดีจริงๆ ถ้าคุณเล่นกับเพื่อนยิ่งสนุกใหญ่เลย แนะนำไปหาจัดมาเล่นกันด่วนนะคะสำหรับใครที่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเกมเล่น ลองเกม Valheim ดูก็แล้วกันค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใด ทางอาจารย์และก็ทีมงานขอกราบอภัยมาณโอกาสนี้กันด้วย ติดตามข่าวสารอื่นๆ มากมายได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เพลย์ติด ดอท คอม ที่สำคัญอย่าลืม Subscribe ช่อง YouTube PlayUlti กันด้วย แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆที่ทางอาจารย์ตั้งใจทำออกมาให้เพื่อนได้รับชมกันสำหรับวันนี้อาจารย์ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ